ได้แล้วครับอยู่อยู่อยู่ไหมหลุดโอ้ หลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุดโอ้ อืม โอ้
ตัวด้วย
ไก่มาไก่ของกู
หยอดแล้วมันจะกินเลยไหมเนี่ย
ถ้ามันถ้ามันตัวใหญ่มันอาจจะกินแต่มันเบ็ดมันใหญ่ดูก่อนว่ามันจะกินหรือเปล่า วันนี้เอาเบ็ดตัวใหญ่มา ถ้าหย่อนลงไปถ้ามีตัวอยู่มันจะกินเลย
เคยไปแถวจะปลูกไหม
โอ้ไม่เคยไปครับเคยจะผ่าน
มันหลังไปก็เที่ยวเป็นไงเรา
ไปทำอะไร
ฮะอ๋อ
ปลาไหล
ไปหา ปลานี่เนี่ย
หาปลาอะไรไงตกปลาเหรอ
ปลาไหลอะไรนี่เนี่ย
อ๋อ หากลางวันเหรอครับ
ทั้งวันนี่เนี่ย
ได้เหรอ
โอ้มันอยู่ข้างใน เรามันกินคงจะมืดๆแต่พวกนี้
ปลาไหลมันกินอย่างเงี้ย มันกินตลอดเอ้าถ้ามันอยู่ในรูมันกินตลอด
นั่นอะไร
อันนี้เนื้อเนื้อไก่
เนื้อไก่เอายุงมาแล้ว
เนื้อไก่
ไก่มั่งหมูมั่งหาแล้ว
เนื้อไก่ได้เนื้อหมูได้ไส้เดือนยิ่งกินดี แต่ไส้เดือนหายาก
ก็บอกแล้วไปเอาสิเดือนมา
เอาไก่กัน
แต่ไม่ซื้อไปใส่ไปชอน นะ นี่มันเที่ยงมาละ
แล้วก็แหย่ลงไป
วัดดวง
เอาไม้เสียบแหย่ข้างในรูลึกๆ แหย่ไว้ถ้ามันกินมันก็จะดึงลงไปเอง
มีตัวใช่ไหมเมื่อกี้
มีน้ำยุบลง มีตัวอยู่ข้างใน เอาไว้เดี๋ยวดูถ้าถ้ามันมีตัวมันจะขึ้นมากินสาย ตอนนี้ก็ รอไปก่อน แล้วก็เดินหารูใหม่ ไปกลัวอย่างนี้เดี๋ยว
เอาเชือกแกลลอนผูกไว้ไอ้เชือกขวด
ใช่
ผูกไว้
ถ้ามันกินมันจะดึงสายลงไป เดี๋ยวดูมันไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวก็กิน ถ้ามันมีตัวนะถ้ามีตัวจริงๆแป๊บเดียวกินเลย
เดี๋ยวแวะมาดูไปตีเบ็ด